ถัดจากเรื่องของลิงไปเรื่องคนหน่อยค่ะนี่ น้องที่อยู่วัยหนึ่งสักประมาณป หก พอจบป หก ปุ๊บก็จะขึ้นไปเรียนระดับชั้นมัธยมนะคะสำเร็จการศึกษาแบบนี้คุณพ่อคุณแม่ก็โอ้ไม่เป็นไรลูกมันเป็นอีกก้าวหนึ่ง ชื่นใจดีใจบางท่านก็จะมอบเป็นเงินให้ลูกเป็นดอกไม้ให้ลูกนะคะถือว่าเป็นของขวัญสำเร็จการศึกษาแต่บ้านนี้ไม่มีดอกไม้ไม่มีเงินเอาวัวไปเลยลูกเออ <laughs> เดี๋ยวดูภาพบรรยากาศนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภออู่ทองค่ะโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพระยาจักร จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศให้กับน้องๆนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นป หก แต่เอ๊ะทำไมมีวัวมาด้วยนะคะ <laughs> คืออย่างนี้บรรยากาศเขาก็จะมีพิธีมอบนะนะประกาศนียบัตรให้กับน้องๆนักเรียนนะคะหลังเสร็จสิ้นพิธีการผู้ปกครองเขาก็จะยืนคอยนี่ต้อนรับนะนี่เป็นภาพในงานก่อนนะคะมอบให้กับน้องๆคนไหนที่มีผลการเรียนดีเด่นเรียนดีมีมารยาทรางวัลยอดนักอ่านนี่นะคะก็จะมอบเกียรติบัตรให้นะส่วนน้องๆคนอื่นๆก็ป หก ได้มีชุดครุยด้วยนะทำเป็นเล่นไปนะคะเป็นการแสดงความยินดีกับการสำเร็จการศึกษาระดับประถมอีกขั้นหนึ่งนะส่วนที่สร้างสีสันและเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนเพราะผู้ปกครองคนอื่นๆเนี่ยหลังเสร็จสิ้นพิธีการเขาก็จะมีดอกไม้มีพวงมาลัยธนบัตรมีมงกุฎดอกไม้อะไรเนี่ยมารอต้อนรับลูกๆหลานๆเขาอยู่เนี่ยนะคะแต่บ้านนี้นะในสุนโพต้นสารวัตรกำนันตำบลหนองประดู่พ่อของน้องกรณพัฒน์โพต้นแล้วก็ยังมีผู้ปกครองของเด็กหญิงอนัญญานำวัวใส่รถกระบะมาเลยสี่ตัวมอบให้เป็นของขวัญ เอาไว้ใช้เลี้ยงในวันหยุดนะลูกนะ <laughs> หลายคนก็ฮือฮาเลยโอ้โหนี่เป็นของขวัญวันสำเร็จการศึกษาของน้องๆเหรอเนี่ยเออเป็นไงคะนี่บ้านนี้เขาให้แบบ
อืม
เป็นแบงค์พวงมาลัยแบงค์เออบ้านนั้นก็ให้กรอบรูปส่วนบ้านนู้นให้วัว อืมเอาเป็นสัตว์เลี้ยงไว้ดูเล่นลูก
ครับ
<laughs> ยินดีกับน้องๆค่ะ